สวัสดีค่ะ เจ๊นุชรถไฟฟ้านะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูสามล้อกระบะจิ๋ว ตัวนี้เป็นสามล้อกระบะจิ๋วเขาจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ สังเกตดูว่ากระบะเขาสามารถรับน้ำหนักได้เป็น100 กิโลเลยนะคะ นี่ค่ะ และยังสามารถปรับเป็นที่นั่งได้อีกด้วยนะคะ ตัวกระบะนะคะ โดยที่เอาพนักพิงของคนขี่นะคะ ปรับเป็นที่นั่งได้ค่ะ ปรับเป็นที่นั่งหันหลังใส่กันนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าตัวนี้พละกำลังล้นเหลือนะคะนี่ค่ะ สังเกตได้ว่าบรรทุกได้เยอะมากๆ คุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะ พาราก็ไม่แรงด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่เกิน 19 ใบเทาจ้า สวัสดีค่ะ เจ๊นุชรถไฟฟ้าค่ะ